ทะดำทำทะดำทำ ทะดำทำทำทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครเปิดเพลงวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครใครเขาเปิดเพลงวะ
ไอ้
ไม่มีเพลงแล้ว วันนี้วันที่7ของจริงก็เป็นของจริง
กูไม่กลัวมันมีคนเปิด
อะไรกันครับเนี่ย
เนี่ยกัปตันแจ็คสเปโร่เนี่ย มันชื่อกัปตันแจ็คสเปโร่โคตรเอาอ่ะกูไปดีกว่าเดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์อะโหล
มีแต่แก๊งปลาทองวะ เธอดึงถึงเธอได้ดึงถึงเธอได้ดึงถึงเธอได้ดึงเธอได้ดึงถึงเธอได้ดึงถึงเธอได้ดึงถึงเธอได้ดึง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้มากับพี่ป๊อกพี่ฟองและก็พี่แม็กนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะกับเกมอะไรวะ
เฮ้ยถ้าเกิดเราตีพื้นมันเป็นรอยด้วยอะ
เป็นธงไงทำธงเรา
เออเออ
แมวที่ไหนร้องอะ
ตะดำทำตะดำทำเดี๋ยวอธิบายให้พี่ฟองฟังก่อนเกมนี้กด
นี่
M กด M ไม่ได้ชิบหาย เดี๋ยวต้องเข้าไปในแมปก่อน
พี่ไม่ได้พาหนูมาปลูกผักเหรอ
ไม่มันใครพามาปลูกผัก เคยบอกตอนไหนว่าจะพามาเล่นเกมปลูกผัก
เอ้า ที่หนูมีพวก เฮ้ยอะไรวะ
ไปนี่ไปไทเดนไทเดนไทเดน
ไปทาเดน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  เลือกที่ลงทาเดน <laughs> พี่ฟองงง
ไป ในฟองอันนี้เขาจะให้เราเรียกเกาะเพื่อไปปลูกผักเนี่ย
ใช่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 
ออกก่อนไปปลูกผัก
ใช่ใช่เลือกเกาะนี่คือเกาะของเราเราจะไปปลูกผักทุย
พี่เราไม่ได้อยู่เกาะพี่เราอยู่เรือ
ไป
ใช่เราอยู่เรือมานี่หนูมานี่ก่อนหนูอยู่ไหนวะ
ไม่รู้หนูอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยหนู
เนี่ย
ขึ้นมาดาดฟ้าเรือสิพี่
เป็นตัวไหนวะพี่
พี่อยู่นี่เห็นพี่ไหม
ไหนอะ
ข้างหลัง ข้างหลังยังเห็นเรา เนี่ยพี่อยู่นี่ตรงนี้
ไอ้แก่นี่ใครวะ
พี่
อ้าวพี่เหรอ
เนี่ยล
พี่เป็นหนวด
งมาใต้เรือ
เหลืองเหรอ
หนวดเหลืองเอาสาระก่อนตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบว่า เนี่ยศัตรูอย่าเอาพึ่งเอาหัวจุ่มโอ่ง คือเวลาเราไปเก็บของบนเกาะใช่ไหมแล้วเราเอาของมาใส่นี่ของมันจะกระจัดกระจายแบบว่าไปอยู่แบบว่าทุกที่เองนี่ตรงนี้คือที่เอาของมาวางใส่ตรงนี้
อ่ะ อืม ลุก
ตรงนี้
ลุกดีโปติด
ตรงนี้
ดีโปอิด
ตรงนี้ก็คือ
ตอนนี้
เวลาศัตรูมันขึ้นมาเรือเรามันจะเปิดจุกออกแล้วนะมันจะไหลเข้าเรือเรา ถ้าศัตรูแบบ
มันจะเปิดอะไรนะ
เนี่ยจุกอันนี้เป็นจุกเรือจุกน้ำถ้าเกิดเปิดปั๊บเนี่ยศัตรูเรือน้ำจะไหลเข้าเรือแล้ว
อ๋อจุก
เราต้องรีบมาฆ่าศัตรู
แล้วก็ปิดด้วย
อะไรของมันวะอันนี้คือที่
พี่มากระดก
หมากระโดด
มีคนว่ะ
พี่มากระดก
หมากระดกอะไรวะ
มากระดก
มันไม่ใช่หมากระดกอันนี้คือที่สูบน้ำที่ปั๊มน้ำเวลาน้ำเข้าเรือเราต้องมาสูบออก
มีคนมีคน
อ้าวเราไม่ได้ใช้ถังวิทย์เหรอ
ป๊อกป๊อกป๊อกมากเลยป๊อก
โอเค
มีคนมีคนเธอ
ตอนนี้เราต้องไปเก็บของก่อนเราต้องไปเก็บของมาใส่เรือก่อนตอนนี้เก็บของ
เฮ้ยหนูทำอะไร
อะไร
พี่ทองอยู่ในมือ
แล้วไปปักธงทำไมเนี่ย ปักธงคืออะไรวะป๊อก
ขีดกลางขีดกลาง
ปักธง
มากลาง
เออช่างมันเถอะตอนนี้ไปเก็บของก่อนไปเก็บของก่อน
เฮ้ยมันเจ้าคนน่ะ
นวดมันอยู่นวดมันอยู่ อืม
มาแล้วมาร์คมาช่วยแล้วมาร์คมาช่วยแล้ว
พี่หนูไม่มีอา
ลงไปฟ้าไม่ฟองมันจะมีกล่องอะไรเอ่ยอ่ะให้เอาเลขสามทบเอาเลขสามทบ
ไม่มีอะไร ไหน
แพง
ไหนวะพี่ฟองอยู่ไหนวะ
มันอยู่แถวนี้แหละป๊อก
นี่
นั่นแหละมันจะมีของอยู่ถ้าเกิดจะกลับเรือกด
นวดไปคน
Q แช่มันจะบินกลับเรือเองอัตโนมัตินะ
อ๋อ
กด M กด M มันจะเป็นแผนที่ซึ่งมันจะมีวงคล้ายๆ Free Fire แล้วก็ PUBG เราต้องแบบว่าหนีเข้าไปในวง
อ๋อ วงอะไรวะ
วงนี่ไงเนี่ยวงมันหมอกบีบอะหมอกบีบหมอกบีบหมอกบีบเข้าใจปะหมอกบีบ
อ๋อ เข้าใจเดี๋ยวค่อยเข้าใจแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้หนูเจอ
อ๋อ มีคนที่ดีกว่านี้อีกไหม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้หนูหน่วยเก็บปลาหนูเจอปลาพี่เก็บปลาได้ปะเนี่ยปลาตายแล้วอะ
เออเก็บได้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 เก็บทุกอย่างแล้วก็ขึ้น
แต่ปลาตายแล้วนะ
เฮ้ยกัปตันแจ็คโลข้าวอ่ะ
เก็บปลาเก็บทุกอย่างมันจะเป็นกล่องอ่ะบางทีกล่องมันก็ตีได้เอากล่องตีได้เอ้ยตีกล่องได้ไม่ใช่เอากล่องตีได้แล้วก็เราก็
หนูเจอไม้ไผ่
อะไร
เอ้ยไม่ใช่พวกเขาเรียกอะไรที่ขุดเจาะแต่หนูเป็นชาวสวนนะหนูจะเอาที่ขุดเจาะหรือเอาไม้พายดีอะ
เอาไม้พาย
มือไม่พายยังเอาตีนลาน้ำอีก
เอาเท้า
ก็ถูกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะป๊อกเรือเราอยู่ไหนวะป๊อก
หนูเจอพลั่วแล้ว
ไม่รู้วับกลับแล้วเนี่ยกูเริ่มหลงแล้วเนี่ย
พี่หนูอยู่ไหนอะ
คิดอะไรไม่ออกบอกกดคิว
เฮ้ยเฮ้ยหนูเห็นใครหัวแดงๆอยู่ข้างล่างหนูอะ
คนอะไรสีแดงอ่ะพี่
ถ้าตัวมันเริ่มสีแดงอ่ะฆ่ามันเลยพี่ฟอง
ไม่คือใส่หมวกสีแดงเฉยๆ
อ๋อ
แล้วใครมาปักธงในเรือเนี่ยเหงาเหรอ
พี่ก้อง พี่ก้องปาก
ใครปัก ใครปัก
ใครอยู่ใกล้ๆหนูเนี่ยข้างล่างนี่คือใคร
คนหรือเปล่าศัตรูแน่นอน
เอ้า บ้าเอ้ยเก็บบักโลด
อ่า
ศัตรูหรือเปล่าศัตรูหรือเปล่า อะไรกัน
พี่มันยิงใส่หนู
ไหนใครยิง
ไอ้ไอ้
ใครยิง
ไม่ตายว่ะ
ใครยิงหนู
ไม่มากูลองกดฟิลเตอร์ดูแม่งหลุดเลย
อืออ้าว อ้าว
โอเคเกมนี้ไม่รองรับฟิลเตอร์
ทำไมไม่ดูชื่อเล่า
มันอยู่ไกลแล้วมันมองไม่เห็นชื่อ
เอาเหรอ <laughs> มาตามพี่มาตามพี่มาเดี๋ยวพี่จะพาไปหาของ
พี่วิ่งยังไงอะ
กดชิปกดชิป กดชิป กดชิปกดชิปกดชิปวิ่งหรือฟาร์มไปหมด
พี่ดูเหมือนกัปตันแล้วหนูเหมือนเด็กส่งรถอะพี่
<laughs> ไหนเด็กส่งรถ <laughs>
อ่ะ
ว่าตามกัปตันมาตามกัปตันมาตามกัปตันมาทางนี้ตามกัปตันมา
ขอไปหาปืนก่อน
อย่าเดินมั่วตัวได้ไหมกัปตันขอร้องล่ะจะอ้วก
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ไหนไหน
เนี่ยตรงนี้มีปืนกับกระสุน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยถ้าเกิดกล่องที่มันเก็บของได้นะมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ตี
อุ้ย
เราก็เก็บ
เฮ้ย
พี่
ประวานประวาน
เสียงอะไรอะเมื่อกี้
ประวานพี่ประวาน
ฮะ
เราก็เก็บทุกอย่างเสียงปลาวานเสียงปลาวาน
บาบู
เสียง
บาบู
ปลาอะไรคือบาบูวะ
พี่ไม่เคยดูวันพีซเหรอ
ประวานในวันพีซ
แล้วมันลาบูน บาบูอะไรกูเห็นแต่ลิงเนี่ย ลิงบาบู
เอาเหรอ
ปลาวานในวันพีซมันชื่อลาบูน
เอาเหรอ
เออ
ไม่ใช่ลำไม่ใช่บาบูเหรอ
บาบูแล้วมันลิงแล้วเนี่ย
แม็กยังบอกว่าปลาวาฬของวันพีซเลยโหพี่จำผิดคนเดียวเนี่ย
เออพี่ ไม่พวกพี่เห็นหลังกันสองคนนะ
เราอันนี้คือเราต้องทำอะไรคือเราเก็บของแล้วก็ไปซ่อมเรือเหรอ
ใช่ ใช่เราเก็บของเตรียมพร้อมไว้เพื่อที่จะไปซ่อมเรือสิ่งที่เราต้องใช้คือไม้
แล้วทำสวนตอนไหนอะ
ตอน
ปลูกผักตอนไหนอะ
กูถามจริงๆใครเป็นคนชวนมาเล่นเกม
อืม
หนูเอา ผักแล้วเนี่ย
ฮะ
ปลูกผัก
ปลูกผักมันไม่ใช่เกมปลูกผัก
แล้วอันนี้เกมอะไรอะ
เกมโจรสลัด
โจรสลัดโจรสลัด
อ๋อแล้วเราต้องหาสมบัติเหรอ
เออ
ใช่ก็เราขึ้นเกาะเพื่อหาสมบัติเนี่ยพี่หา
เอ
อ๋
อะไรอ่ะ
อ
อ
พี่หาปลาเหรอ
ก็นึกว่าเรานึกว่ามันมาฟาร์มแล้วก็สร้างบ้านแล้วก็ปลูกผัก อ้าวคนละเกมกับที่เข้าใจเหรอไม่ใช่เกมเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูเราต้องกลับเรือ เรากลับเรือก่อน
โจรสลัดแต่พี่
เรือเราอะ
เรากด Q เรากด
โจรสลัดก็ต้องอยู่
Q
บน
พี่
แช่
ทะเล
นั่นใครอะนั่นใครอะ
ไม่รู้ถ้ามีจุดอยู่บนหัวก็แสดงว่าเพื่อนเราหนูกด Q แช่ไว้มันจะไล่มน
อ๋อ พี่ ไหนดูดิ ใครอะไอ้ส้มมานี่ไอ้ส้ม ใครวะ
ไอ้ท่อไม่มาร์คพี่
อ้าวเหรอ อ้าวมากเหมือนเด็กส่งรถเหมือนกันเลยนี่หว่า
<laughs>
เด็กส่งรถ
มาร์กได้เติมป่ะน่ะหมดเลยกูสาเติมมา
ไม่มาร์คมันดอกมา
เอาล่ะกด Q แช่ไว้หนูกด Q แช่ไว้มันจะไล่มนมันจะกลับเรืออัตโนมัติเดี๋ยวรอขีดมันเต็มก่อน
พี่มันไม่ได้ไล่มนต์อะมันเกา
เกา
เหรียญ
ต้องมาเจออะไรแบบนี้วะ
พี่มันเกานานไหมอะ
นะเขาจนกว่ามันจะเต็มอ่ะหายคันอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วแล้วก็เอาของใส่ในนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอ้ยใส่แล้วใส่แล้วแล้วมันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
ใส่แล้วมันก็จะวะกระจัดกระจายเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมของเรามันก็จะกระจัดกระจายเนี่ยมาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้นี่ตรงนี้คือไม้ เราต้องหยิบติดตัวไว้ด้วย
อ๋อ <laughs> เอ้ยเอาไงพี่เอาไงพี่โอ้ยแค่อยู่ตรงนี้ก็เมาแล้ว
ทำไม
หนูปักธงจองไว้เลยหนูไม่รู้นะว่าตรงนี้คือโหลเหล้าแต่หนูปักธงจองไว้ละ
มันไม่ใช่โหลแล้วอันนี้คือเอาไว้กินเนี่ยกดตัว H มันจะฮิวเอาไว้ฮิวเลือด
กดตัวอะไรนะมันเขียนว่า E อ่ะ
กด E เก็บก่อนเก็บก่อน
E คือเก็บ
เก็บมาอันเดียวพอทีละอัน
อ่า
แล้วก็กด H มันจะฮิวเอาไว้ฮิวตอนที่เราเลือดไม่เต็มตัวนี้คือไม้ตัวนี้คือไม้มาดูนี่มาดูนี่
อ๋อ เดี๋ยวหนูขอเล่นม้ากระดกก่อน
หมากระดกมันคือที่สูบน้ำ อันนี้ คุณต้องแก้ตลอดใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็คือไม้เวลาแบบเวลาศัตรูยิงมาเรือเรามันจะรั่วเข้าใจไหมเราต้องเก็บไม้ติด
ศัตรูได้เหรอ
มีคือมันก็เหมือนพับ
มี
ถ้าเรากับปลาฉลามเหรอ
มัน
มัน Free Fire เลยพี่
เหมือน Free Fire อ่ะ
ไม่คนละเกมคนละเกม
มันคล้ายๆเป็นคล้ายๆ PUBG กับ Free Fire อ่ะซึ่งเราต้องสู้จนกว่าเราจะเหลือรอดลำสุดท้าย เข้าใจบ่ อันนี้เราเก็บไม้ติดตัวไว้แล้วก็เรากดเลข5เลข5มันจะมี
งั้นหนูออกแล้วนะ
ออกอะไร
รับไม่ได้
ทำไม
หนูนึกว่าพี่หลอกหนูหนูนึกว่าเราจะมาสู้กับฉลาม
แล้ว
รู้งี้ถ้าหนูต้องมาสู้กับคนอื่นหนูคงจะไม่แต่งตัวเป็นเด็กส่งรถมา
ฮะ
ทำไมอ่ะ
หนูต้องฮึกเหิมไงพี่
<laughs> มันมีชุดให้เหรอเราก็ต้อง
เอ้ย
drop เอาก่อน
ไม่ถ้าพี่ฟองไม่มาลุยพี่ฟองจะได้เสื้อผ้าไหม
ฟังก่อนเนี่ย เมื่อไหร่จะจบวิธีซ่อมเรือกูเนี่ยจะจบไปเนี่ย
อ๋อ เราปล้นเสื้อผ้าเขาได้เหรอ
เออ
ใช่เราปล้นเสื้อผ้าเขาได้
เฮ้ย
มีคน warp มามีคน warp มาหนูเก็บไม้ก่อน อย่าเก็บเยอะอย่าเก็บเยอะอย่าเก็บเยอะเก็บพอประมาณแล้วหยิบ
มา เก็บมา20 อันแล้ว
กดเลข5ขึ้นมามันจะถือค้อน
กดเลขห้าขึ้นมา
เว ลาศัตรูยิงมาเรือมันจะรั่วแล้วนะมันจะทะลักเข้ามาในเรือเราก็ต้อง
อ๋อ อ๋อ นี่ไง
เอาค้อนมาทุบ
บล็อกบล็อกวงบีบบล็อก
บุกบีบ
ขับเรือขับเรือ
ขับเรือก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
พี่นี่อะไรไอ้ลูกเรืองแสงเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงไปรับของก่อนไปรับของก่อน
มันเป็นแบบคล้ายๆลูกกระสุนพลังอ่ะพี่ฟอง
เฮ้ย
พี่ฟองไปรับของให้หน่อย
เอ้า ไปรับของให้หน่อยแป๊บนึงค่ะ
สวัสดีครับครับผม โอเคครับโอเคครับ
ตรงตรงมามา
พี่ฟองไปรับของให้หน่อยโอเค พี่ฟองไปรับของนี่หว่า
อัปเกรดปืนอัปเกรดปืน
แล้วมันมาค้างอยู่ตรงปืน
standby พร้อมยิงตลอดเวลา
รอยิงเหรอหรือว่าอะไรวะเนี่ย เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน คือรอยิงเลย ฮัลโหลเจอคนไหมไม่เจอคนเลยกว่าจะจบแต่ละเรื่องอธิบายพี่ฟองเหนื่อยมากเลย เกมราชาโจรสลัดครับซึ่งเล่นเหมือนPUBG กับ Free Fire เลยครับผมเหลือรอดลำสุดท้ายเราก็จะเป็นผู้ชนะครับแล้วก็มันจะมีวงบีบเหมือนกัน ฟาร์มของแล้วก็ยิงกันจนจบเกมแค่นี้แหละครับเหมือน PUBG กับ Free Fire เลย ใครที่
เฮ้ยมาซ้ายมือไม่เรือ
สายมือ
ในหมอกในหมอกในหมอก
ไหนบอกไหนพลยิงเราไม่อยู่
กลับซ้ายกลับซ้าย
พลยิงเราไม่อยู่
คนละยิงเราเซ็ตขวาไว้มันยิงไม่โดน
เซ็ต
ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะอยู่
เดี๋ยว
มันอยู่ในหมอกมันอยู่ในหมอก
บน เสากระโดงอ่ะ
ไม่บอก เดี๋ยวบรรจุกระสุนก่อนบรรจุกระสุนก่อน
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ไม่รู้หมอกมันหนาหมอกมันหนามองอะไรไม่เห็นเลย
เห็นแล้ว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 
ตามมาตอนนี้ตามมา โอเคโอเคโอเค
โอ้ยมันยิงเรามันยิงเรา
เฮ้ย ไม่ได้เอ้ยยิงยิงสวยยิงสวยยิงสวย
อยู่หน้าเรือ
กูซ่อมเรือก่อนกูซ่อมเรือก่อน
ก่อนยิงสวยก่อนยิงสวยก่อน
อยู่หน้าเรืออยู่หน้าเรือ
กูซ่อมเรือก่อน
หันซ้าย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  ขวาโอ้โหสองลำด้วยสอง
ซ้ายอ่ะ
มาร์คมาร์ค
ลำสองลำ
มาร์คเสียงในเกมดังมาร์คเสียงในเกมดังมาร์ค
ทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
เสียงในเกมดังอุ้ยทางซ้ายทางขวาเลยเอ้าพี่ฟองตายพี่ฟองตายคาปืน พี่ฟองตาย
มันบุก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 
พี่ฟองเร็ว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  โอ้ยตาย
โอ้มันบุกมาหมดแล้ว
มันมาสองลำเลยอะ
เหลือพี่ฟองคนเดียวเหลือพี่ฟอง แตกทั้งลำเลย
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ่อมเรือก่อนเฮ้ยแตกอีก
เรียบร้อยพัง
ทำไม ยังไม่ทันได้ยิงใครเลย
พี่หนูตายแล้วเหรอ
กูเห็นอยู่กับปืนใหญ่กูลงไปซ่อมเรือแป๊บเดียวกูขึ้นมานอนกองกับพื้นแล้วพี่ฟอง
พี่แล้วทำไงต่ออะตอนนี้
กดออกมาเลยกดออกมาเลย
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป